เป็นความรู้สึกที่ผมเชื่อว่าคนอยากมีธุรกิจทุกคนเคยเจอเลยครับคุณคิดไอ้ความรู้สึกตัน ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี วันนี้เราจะมาเปลี่ยนความตันนั้นให้กลายเป็นความตื่นเต้นครับ ผมจะมาแชร์สูตร 3 ขั้นตอนในการใช้ AI เป็นเหมือนห้องทดลองไอเดียธุรกิจ หรือ Business Idea Lab ส่วนตัวที่จะช่วยคุณตั้งแต่การหาไอเดีย ไปจนถึงการประเมินความเป็นไปได้เลยครับ
ห้องทดลองไอเดียธุรกิจแค่ชื่อก็น่าสนุกเลยครับพี่เอ งั้นเรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยครับ เราจะใช้ AI ช่วยหาไอเดียยังไงดีครับ
ได้เลยครับ ขั้นตอนที่ 1 คือการระเบิดไอเดีย หรือ the idea explosion ครับ ขั้นตอนนี้คือการป้อนข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราให้ AI มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ อย่าเพิ่งคิดว่าธุรกิจจะทำได้จริงไหม เอาปริมาณเข้าว่าก่อน เพื่อให้ AI ช่วยระดมไอเดียอย่างครีเอทีฟที่สุด หัวใจสำคัญคือ ยิ่งให้ข้อมูลเฉพาะเจาะจงเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะยิ่งตรงใจมากขึ้นเท่านั้นครับ ลองบอก AI ไปเลยว่า ความสนใจของคุณคืออะไร ทักษะที่มี งบประมาณเริ่มต้น ข้อจำกัด หรือแม้แต่โมเดลธุรกิจที่ชอบ เรามาลองสร้าง prompt ที่ดีตามหลักที่เราเคยคุยกันนะครับ Role ในฐานะที่คุณเป็นที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์ธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ Task and Context ช่วยสร้างไอเดียธุรกิจมา 10 ไอเดีย โดยอิงจากข้อมูลของฉันดังนี้ ความสนใจ กาแฟ specialty และการทำขนม ทักษะ ชงกาแฟพื้นฐาน การตลาดออนไลน์ งบประมาณเริ่มต้น 150,000 บาท ข้อจำกัด ทำงานคนเดียว ไม่มีหน้าร้าน โมเดลธุรกิจที่สนใจ ออนไลน์ หรือ food truck Format กรุณาจัดรูปแบบเป็นตารางที่มีคอลัมน์ ไอเดียธุรกิจ และเหตุผลที่น่าสนใจ โอ้โห ไอเดียน่าสนใจเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย